คืนนั้นเต็มอิ่มมากจ้ะ ตื่นเช้า ไปเช้าขี้เกียจ นั่งอื่น แต่ ปวดไปหมดทั้งตัวเลยจ้ะที่ขึ้นลงบันไดกันสูงๆนั่นน่ะ แขนเขินขานี่ล้าไปหมด จะต้องไปทำที่แก๊งสักหน่อยสิว่า เป็นอาการยังไงกันบ้าง เหมือนเราไหม อาการเรานี่ย่ำแย่เชียว อุ๊ย ลืมเอาถังขยะมาอีกอะ ค่อยมาทิ้งตอนเย็น โอเคครับละ ยังไง เดี๋ยวขอแวะคุยแป๊บหนึ่ง ยังไงก็ไม่รู้ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาต่อคลิปวิดีโอเมื่อกี้ สรุป2คลิป3คลิปหายหมดเลย เฮ้ย โกโปรข้าต้องเข้าแล้วล่ะ บอกว่าช่วงนี้นะคะ นี่ replay แล้วแบบ feeling ก็จะน้อยลง energy ก็จะต่ำลงเรื่อยๆ ไปปาร์ตี้อีกแล้ววันนี้ ช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อย กินบ่อย ดื่มบ่อย น้ำหนักลงทางไหน ตอนนี้กำลังจะไปรับสมาชิก เพื่อจะได้ไปเดินทางด้วยกัน คันเดียว หลายผู้ หลายหมู่ หลายคน ก็จะประมาณนี้ ส่วนคลิป เมื่อวานก็เพิ่งลงไปเมื่อกี้ วันนี้ก็อาจจะต้องลงพรุ่งนี้อีกที <laughs> ติดตังไม่ค่อยดีช่วงนี้ เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้น <laughs> โอเค เท่านี้แหละ เดี๋ยวมันจะหายไปอีก เสียใจ ปาร์ตี้วันนี้ เสบียง มีผู้ร่วม ชะตากรรม เอาให้เบื้องต้นก่อน โหรีบปิดหน้าเลย <laughs> ตลกว่ะ เดี๋ยวคนอื่นมาใหม่ เราดื่มน้ำเปล่า สตาร์บัค <laughs> แค่นี้นะ ไปก่อน ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า ลองฟังดูแล้วกันนะจ๊ะ เธอนั้นจะมา เอาไม่มีเนื้อเพลงเหรอ
เพลงอะไร
ช่วงที่ดีที่สุดไง
มึงต่อหูเองเหอะ
ฉันยังคงเก็บไว้ วันที่เธอรอวันที่พอใจหากวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน พอเธอ เอาเพลงขึ้น
มีส่งคลิปด้วยนะ คือมาแล้วนะ แต่มันเที่ยงคืนใช่ไหมต้องปี มันไม่ขายเบียร์ ขายฝาก่อน แต่
อ๋อ
อะไรวะ
นาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ ก็จะรักแค่คุณคนเดียว ตัดพรุ่งนี้นะวันนี้ไม่ไหวละ พรุ่งนี้ค่อยเจอกัน